Все равно можно с ним сражаться, все равно он живой человек,
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยนะ ครับมาวันนี้มาเจอกันครับระหว่าง บัวขาวกับดิซาร์นะครับมาในโลกของมวยครับมีเพียงไม่กี่คนครับที่สามารถทำให้เสียงทั้งสนามเงียบเพราะเขาก้าวขึ้นเวทีฮะชายคนนี้ไม่ใช่นักมวย
допускает ошибки. Конечно же,
ธรรมดาครับ
что мы
เขาคือพายุที่
без наших родителей?
ฟาดผ่านเวทีมานับร้อยท่านผู้ชม เขาคือเปลวไฟ
Попал в секцию муай-тай, и так ему там полюбилось и понравилось, что
ที่ไม่เคยดับลงด้วยความกลัว ฮะ เขา คือบัวขาวบัญชาเมฆครับนี่ฮะโอ้โหยังฟิตไปครับสมัยนั้นฮะมา
стал профессиональным бойцом.
คู่ชกของเขาในคืนนี้ครับไม่ใช่เด็กเล่นและไม่ใช่มวยโชว์ครับแต่คือยอดนักสู้ผู้ไร้
И вот Буакав Порапрамук, соперник Джабара Аскерова.
พ่ายครับ
Это большая честь
ที่คนทั้งโลกบอกว่าเขาอาจ จะล้มบัวขาวได้นะครับนี่ฮะดีซาร์นะฮะโอ้โหแต่ในโลกของบัวขาวครับไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ครับมีแค่ยืนหรือล้มและคืนนี้เขากล้าที่จะกล้าท้าทายราชัน
для любого сражаться с Буакавом. Буакав Порапрамук,
กำลังจะได้รู้ว่าครับการลอกเลียนมันง่ายแต่การแบกน้ำหนักของชื่อบัวขาวนั้นมันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์ทั่วไปที่ทำกันได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงฮะมา
легенда, победитель престижнейших турниров в Таиланде
ถ้าคุณรู้จักชื่อบัวขาวบัญชาเมฆ
и уже звезда европейского ринга.
คุณก็จะรู้ว่าไม่ว่าอีกฝั่งจะเก่งแค่ไหนฮะเขาก็จะยืนสู้ตรงนี้ไม่มีถอยแม้แต่ก้าวเดียวครับท่านผู้ชมมา
29 лет Буакаву. Ну, сейчас он Порапрамук Суцакорн.
คู่นี้ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ กับดีซาร์นะครับนี่นักชกรัสเซีย ฮะโอ้โห
Так его сейчас зовут.
ชกกัน3ยกนะท่านผู้ชมมา
Весит 69 500, рост 1,74 м.
ปาดหัวตัวเท่าแน่นอนครับคู่นี้
У Джабара 1,73 м, кстати.
แก่งนะครับดีซาร์นี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับมา
И 202 победы у
ฮะเกมกำลังจะเริ่มนะครับ
Буакава. 21 поражение, 51 победа нокаутом.
บัวขาวของเรานี่ผ่านสมรภูมิรบมาทั่วทุกซีกโลกแล้วนะครับมาฝ่าหมัดนับพันครับโค่น
И поединок по правилам
ยอดนักชกนับเป็นร้อยครับล้มความเจ็บปวดลงไปเป็นพันครั้งครับบัวขาวบัญชาเมฆครับ
K1. Три раунда по 3 минуты, без ударов локтем,
ไม่มีวันอยู่แล้วครับบัวขาวบัญชาเมฆ
удары руками, ногами, коленями и без клинча.
นี่ฮะ มาครับระฆังกำลังจะดังครับยกที่1ฮะคู่นี้ชกกัน3ยกนะครับ
Старые знакомые.
มาเริ่มครับไม่ฮะโอ้โห ดีซัสเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบัวขาวนะครับยกกาดสูงทีเดียว ครับท่านผู้ชมมา
В черных трусах Джабар,
แท็กซ้ายไปครับบัวขาวแท็กซ้าย2ทีถีบออกครับดีซัสคืนในแข้งขวามาทักทายบัวขาวด้วยแข้งขวาแล้ว
в черных с красным и с белым поясом Буакав.
ครับ
Россия против Таиланда.
จิ้มหมัดซ้าย1ทีบัวขาวถีบออกครับ มา จังหวะ ชิงจังหวะนะครับยกแรก จังหวะออกหมัดนี่น่ากลัวครับดีซานออกเป็นชุดแล้วฮะ บัวขาวยังไม่ออกอะไรเยอะครับนี่ครับเตะขวาไปหนึ่งทีฮะโอ้ย เล่นนาขาดีซ้ายก่อนนะครับเช็คของฮะเช็คของเตะแข้งซ้ายเติมครับดีซ้ายคืนด้วยหมัดฮะมา
Конечно, ноги Буакава — это
แท็กซ้ายหนึ่งทีครับบัวขาว
песня.
จังหวะจะเตะนะครับเตะไม่ได้ฮะ
Очень хорошо работает ногами.
แท็กซ้ายฮะ
Ювелирно.
คู่นี้อย่าหลุดจะหลวมครับแหมมา
Опасно.
มวยใหญ่ๆอย่างนี้นี่
И это сложная
หลุดหลวม นี่มีสิทธิ์หลับอย่างเดียวนะครับโอ้โห
задача, которую предстоит решить Джабару.
อุ้ยจังหวะออกขวาลำตัวสวยครับดีซานมาก้มไปต่อยนะครับบัวขาวเตะขวา คืนออกมาฮะ กากลมนะครับระวังบัวขาวเตะเสยครับนี่ครับแข้งซ้ายมาให้เห็นครับแข้งหน้านะฮะ มา
Аскеров бьет
โยนเข่าขวาโอ้ยเข่าซ้ายครับโทษทีโอ้โหมา
по туловищу.
โยนได้รุนแรงครับไม่ต้องจับ
Все верно. В первом раунде нужно Больше обрабатывать
ครับ ไม่ต้องจับไปเสียเวลาครับโยนออกมาเลยครับมาเตะซ้ายหนึ่งทีครับบัวขาวถีบออกฮะ
туловище, сбивать дыхание.
แท็กซ้ายหนึ่งทีเข่าจิ้มซ้ายออกน้ำออกไปฮะ มาโดนกระจับนะขอโทษกันนี้ครับมวยอาชีพต้องต่อยแบบนี้ฮะไม่มีตุกติกครับผิดพลาดก็ขอโทษกันนะโอ้โห ต้องแบบนี้ฮะ เดินเข้าหาครับดิซาร์โอ้ยบัวขาวออกหมัดขวาไม่จะออกได้สวยฮะจังหวะดึงแล้ว
Успевает
ต่อยนะครับ
выполнить уклон
มา
Аскеров.
ดิซาร์นี่ไม่มีกลัวอยู่เลยครับต่อยขวาไม่ถึงครับบัวขาว เตะซ้ายคืนหนึ่งทีฮะถีบออกฮะ พยายามให้ดีไซน์เข้าใกล้นะครับเตะขวาโอ้ยสวยฮะดอกนี้อุ้ยเล่นคนขาดีไซน์เตะซ้ายเติมครับถีบออกครับอุ้ย
И вот происходит то самое, о чем говорил
ถีบกระเด็นครับบัวขาวมา เล่นเช็คช่วงล่างดีไซน์ไป 2ทีครับมาถีบตรงกระจับฮะท่านผู้ชม
Джабар. Он пропускает средний уровень удар.
ระวังหมัดดีไซน์นะหมัดนี่ ของเขานี่ใช้ได้อยู่แล้วครับเตะซ้ายหนึ่งทีบัวขาวเตะขวาขึ้นครับดีไซน์เตะซ้ายไม่ถึงครับบัวขาว
Буакав очень хорош
มา
в нанесении типов. Так что
คุณมีผมก็มีครับ ออกอะไรมาคืนให้หมดครับเตะซ้ายครับเตะขวาขึ้นครับดีซาต่อย
Аскеров как в воду глядел.
ตีอุ้ยแข้ง ซ้ายพาดคอครับมาบัวขาว
Но можно глядеть в воду
เจตนาดีครับโอ้โห
и видеть там всякое.
จะเล่นการคอนะฮะหักเหลี่ยมโหดฮะ
Но в конце концов свою судьбу мы в состоянии корректировать.
มาจิ้มซ้ายออกครับ
Я, может быть, в какой-то степени фаталист, но не на все 100%.
พยายาม เกี่ย ล่างให้เปิดบนนะ ครับให้ นี่ครับเตะขวา เตะซ้ายโทษทีสวยฮะบัวขาว
Это точно. От нас с вами тоже многое зависит.
พยายามให้ดีซาร์เปิดการครับบัวขาวจะอัดการ คอฮะดูฮะ
И какой бы ни был талантливый, именитый, титулованный, опасный соперник у вас, все равно можно с ним сражаться, все равно он живой человек,
จิ้มซ้ายอุ้ยโดนโยนเข่าดอกนี้สวยฮะ มา ดีซาร์ เดินขวาเตะขวาหนึ่งทีเตะ ซ้ายสองทีบัวขาวโอ้ยถีบออกครับอุ้ย
допускает ошибки и
มา จังหวะพลิกออกมาอุ้ยโอ้ยจังหวะดึงกันนะครับ
не стал
มาหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ронять Буакава Аскеров.
มาดูภาพช้าจังหวะภาพช้านะจิ้มฮะอุ้ย
Вроде бы почти уронил, но не стал дожимать.
นี่ครับเติมด้วย แข้งซ้ายฮะ จิ้มขวาลำตัวครับดีซาร์ หมัดหนักอยู่แล้วนี่ครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมจังหวะจะก้มมาต่อยนะฮะ บัวขาวเห็นนะเสยแข้งซ้ายสวนไปแล้วมา ถ้าเข้าเต็มๆนะเจ้าพระคุณเอ้ย
Дело в том, что в правилах K1 запрещены клинчи и броски
รับรองมีพับเพียบให้เห็นครับท่านผู้ชม เกมที่2กำลังจะเริ่มครับ
соперника, поэтому Джабар поступил корректно.
มา ชกกัน3ยกนะ ฮะ
И это говорит о том, что он сохраняет холодный рассудок и
มาฮะยกที่2เริ่ม ครับ ดีซาร์ เดินฝ่ายเดินเข้าหา
контролирует себя. А для бойца это первейшее дело
เครื่องเริ่มจะร้อนนะครับตอนนี้อยาก
— сохранять ясность мысли.
จะนวดบัวขาวเต็มทีแล้วฮะบินมาไกลครับขอให้ได้ต่อยนะ ครับ
Тогда у вас будет и четкость действий.
มาเตะซ้ายเติมมาบัวขาวดีซาร์ไม่สนครับบดหมัดเข้าหาครับนี่ครับบัวขาวเตะขวาอุ้ยเตะล้มทั้งยืนครับชมมาแข้งขวาตรงนี้ออกได้สวยฮะ โอ้ยอะไรครับ เกี่ยวอะไรมาฮะมาปลายโฆษณาหรือเปล่าครับมา เริ่มฮะ ดีซาร์ พร้อมจะบดขยี้บัวขาว แล้วครับเตะซ้ายนี่ครับอุ้ยบัวขาวเตะซ้ายสวยฮะมาแข้งหน้านะครับแกดักได้แข้งซ้ายนี่ออกเข้าทุกดอกครับดูครับออกแข้งซ้ายเข้าทุกดอกฮะมา
Пытается Джабар обострять.
ต่อยขวาลำตัวเตะซ้ายเติมครับโอ้โห บิวตามแข้งครับ เอาโดนกระจับหรือเปล่าครับ
И
โอ้ยไม่ในยังสปิริตนักกีฬา
нормально, все нормально
พักไหมไม่พักครับดีซาร์โอ้โหใจร้อนเหลือเกินครับมา
у Джабарова.
เครื่องร้อนนะครับ
Его так просто не пробьешь.
ใจก็ร้อนครับดีซาร์อยากจะขยี้บัวขาวเต็มทีแล้วตอนนี้ มา จังหวะเดินเข้าไปเตะซ้ายโอ้โหเตะขวาเติมครับ
Успевает немножко расслабиться Буакав.
แหมดีซาร์เตะซ้ายครับบัวขาวเตะซ้ายออกมาฮะถีบออกไม่ให้เข้าถึงครับ
Короткие паузы между вот этими бесконечными атаками Аскерова.
จังหวะออกหมัด ไม่โดนครับโอ้ยบัวขาว โยกหลบฮะ
Он успевает немножко покланяться по сторонам, встряхнуться.
ดูฮะ ไหวพริบปฏิภาณ บัวขาวนะครับจังหวะหลบหมัด
И чувствуется вот такой немножко
มา ดีซาร์พยายาม
релакс.
<laughs> นี่โห แกพยายามเดินเข้าไปต่อยขวาครับ
А в нужный момент он вновь готов к труду и обороне.
แต่โอ้ยต่อยซ้ายคืนครับบัวขาวโอ้โห สายตาดีจริงๆฮะ ดึงหลบแล้วก็มีออกอาวุธด้วยนะครับบัวขาว ดีซาร์จังหวะต่อยลำตัวครับเตะซ้ายคืนครับบัวขาวถีบออกฮะ ดีซาร์มาขอให้ได้ต่อยนะครับมาดึงโอ้โหดึงปิวนะครับเหลี่ยมนี้มา เหลี่ยมมวยไทยนะฮะจังหวะดึงกระชากนี่ไว้ใจได้ครับ บัวขาวนี่ยังไม่ตื่นเต้นเลยมาเตะซ้ายโอ้ยบริษัทต่อยไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมถีบออกครับบัวขาว มา ต่อยไม่โดนก็เริ่มจะโมโหตัวเองครับดีซาร์ เตะขวาถีบออกครับบัวขาวมาเริ่มจุกจิกครับอาวุธจุกจิกแล้วครับอุ้ย
Идет, идет вперед
เติมเลยอุ้ยอุ้ยเข้าท่านผู้
Аскеров, но при этом
ชม ไม่พูดไม่ทันครับโดนซ้ายทั้งแถบครับดี
сам ударов наносит не очень много, а в основном
ซาร์จิ้มอู้จิ้ม ขวาลำตัวครับอุ้ย ดึงออกมาอุ้ยโดนเข่าอ่ะโอ้โห มา
наталкивается на ожесточенное сопротивление и очень
อุ้ยโดนซ้ายครับมาต่อยขวาขึ้นครับบัวขาว จิ้มขวาอุ้ยโดนเข่า ขวาครับมาฮะเต็มพุงฮะ
жесткие удары, в том числе и коленом.
ยืนอย่างนี้ระวังระยะแข้งบัวขาวครับดีซาร์เนี่ยนะครับเตะขวาไปครับบัวขาวมาไปยืนอยู่ในระยะแข้งของบัวขาวนะฮะ ต้องเดินให้เร็วครับดีซาร์ถีบออกครับบัวขาว จิ้มอุ้ยจิ้มขวาดอกนี้สวยอุ้ย มา เครื่องในสะเทือนหมดแล้วครับจิ้มอย่างนี้ครับ จังหวะต่อยเขาอันตรายฮะ หมัดหนักนะ บัวขาวยังไม่โดนนะครับ เตะขวาหนึ่งทีเตะขวาสองทีครับจิ้มเข่าขวาอีกหนึ่งทีโอ้โห มา ต่อยก็ไม่โดนครับดีซาร์โอ้โห แกเดินช้าครับ นี่ฮะอยู่ในเกมของบัวขาวตาลอยครับนี่จิ้มเข่าขวาหนึ่งทีโอ้หมดยกที่สองครับท่าน ผู้ชม
Рвется, рвется вперед Аскеров, но
โอ้โหบัวขาวจิ้มเครื่องในเล่นนะครับตอนนี้อุ้ยดูครับ
очень непростая эта миссия.
จังหวะเตะรวบนะฮะ นี่ฮะโอ้โหโดน หมัดซ้ายของดีซาร์ไปครับ
Но что касается Буакава,
จังหวะเหลี่ยมดึงฮะมา
конечно,
หมดยกที่2นะครับเดี๋ยวมาต่อเกมมาที่ยกที่ 3ยก
мы понимаем с вами, что это имя
สุดท้ายนะท่านผู้ชมนี่ โหต้องติวเข้มหน่อยครับต้องปรับเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับดีซาร์
из его клуба сложено.
ต้องเดินให้ไวครับต่อยกับบัวขาว
Вообще-то он Самбат
กล้าคิดกล้าทำครับ
Банчамек, так от рождения его звали.
มาฮะเกมสุดยกสุดท้ายครับ
Но выступая в клубе
ยกที่3ครับมา
по Прамук,
ดีซาต้องฝ่าย เดินเยอะๆครับ
конечно же, ему пришлось взять имя.
เดินแล้วออกอาวุธด้วยครับดีซาไม่ใช่เดินไปรับแข้งรับหมัดบัวขาวอย่างเดียวนะฮะ
И Буакао,
โอ้
это значит Белый лотос.
นี่โอ้โหเติมแข้งขวาโยนเข้าขวาอีกแล้วครับ เตะขวาหนึ่งทีโอ้โหเตะ
Сейчас его зовут Белый Лотос из клуба Пор Прамук, но в то же время он
แขน แดงมาแล้วท่านผู้ชม บัวขาวไอ้ เครื่องจักรสังหารครับ
сейчас из
จังหวะต่อยซ้ายไม่ถึงครับนี่ครับบัวขาวเกี่ยวมาฮะ
Суцакорн. В его имени клуб Суцакорн присутствует.
มา จังหวะอุ้ยจังหวะต่อยซ้ายสวยฮะโดนเตะขวาคืนครับโอ้โห
И чемпион
ไม่ยอมเจ็บคนเดียวครับบัวขาว
стадиона Омной. Это
คุณให้อะไรไปผมก็ให้คืนหมดครับโอ้ย
очень важный и титульный такой
มา อยู่โยนเข่าขวาครับโอ้โห
чемпионат в Таиланде.
แย่ครับไม่ครับโอ้ยเตะขวาแล้วครับคุณผู้
На Люмпини бился за титул чемпиона, к сожалению,
ชมโอ้โห ขวาทั้งแถบแขนเขินแดงหมดแล้วครับอู้จิ้มเข่าขวา ตรงนี้ครับโอ้ย
не выиграл. И
มาสะเทือนครับต่อยขวาเติมอีกหนึ่งทีครับบัวขาว ถีบออกครับดีซานพยายามจะต่อยให้ได้อุ้ยโดน
дважды становился победителем
เตะก้านคอครับอุ้ย
чемпионата Гран-при K1 Max.
แม่แข้งขวาตะกี้เข้าหน้าดีซานนะครับ แต่ไม่ล่วงครับไม่มีอาการครับอุ้ยแข็งจริง
И тем самым вписал себя в историю мирового
อ่ะ อยากจะรอกับบัวขาวนะฮะเตะขวาหนึ่งทีโอ้ย
кикбоксинга. Немножко
เตะปิวครับ จังหวะออกหมัด
подустал
ไม่ เตะขวาอีกแล้วโอ้โห บัวขาว
Джабар, но,
โหดจริงๆนะดูฮะไม่เปิด โอกาสให้ดีซาได้ทำนะฮะ
несмотря на усталость, удары его
แค่ คิดคุณก็ผิดแล้วครับโอ้ยนี่ฮะ
все такие же лихие.
คิดจะทำอะไรบัวขาวสกัดไว้หมดครับ ออกลูกจุกจิกเยอะนะครับบัวขาว นี่ฮะโอ้ยดักขวาสวยฮะนี่ฮะโอ้ย
Ага, вот сейчас хорошо начал атаку передней рукой
ดักขวาเตะขวาเติมครับโอ้โหมาดูครับดีซาต่อยไปไม่โดนครับแม่บัวขาวเห็นหมดฮะ
и вдогонку ударной левой. Так что нужно
จังหวะก้มหลบหมัด สายตานี่ดีจริงๆฮะ
терпеть и работать активнее.
จิ้มโอ้ยจิ้มเข่าขวาตรงนี้นะท่านผู้ชม
Концовку
สะดุ้งครับมา
не за 20-15 секунд, а вот сейчас.
ดูฮะ มาจังหวะ วงใน ทำ อะไรไม่ได้ครับแยกออกมา
Если хочешь выиграть, надо
มาเดินเข้าหา
переламывать.
บัวขาวเดินไปกอดนะครับโอ้โหไม่อยากจะทำหรือเปล่า
Свою усталость переломишь, тогда и соперника можно
ครับโอ้โห กรรมการเตือนบอกอย่ากอดฮะมา
сломать.
ออกได้ออกเลยครับ ออกได้ออกเลยครับบัวขาวเตะขวา นี่โอ้ยเตะขวา พาด
Ой-ой-ой, немножко зазевался, засиделся,
คอไปแล้วครับมา เตะเบาๆนะครับบัวขาว
и прилетела нога.
ออกซ้ายหนึ่งทีฮะ ดีซาร์พยายามเดินเข้าออก
Птичка хай-кик.
หมัดครับไม่ต่อยไม่โดนครับดูครับท่านผู้ชม
Вот лоу-кик сейчас почему-то забыл
มา บัวขาวเก็บหมดครับเห็นหมด
Джабар.
ต่อยไปโมโหตัวเองไปครับทำอะไรก็ไม่ถูกใจครับโอ้โยนเข่าซ้ายอีกแล้วครับดอกนี้โดนฮะดี ซาร์
Просился хороший лоу-кик, но
บัวขาวคืนแต่ละดอกนี้จุกๆทั้งนั้นฮะ
нацелен на голову и сконцентрирован на
มา โยนอีกแล้วครับเข่าซ้าย โอ้ย
работе рук
พอบุญรับครับโอ้ยรับทั้งยกครับดีซาร์ยกนี้
Аскеров сейчас.
มา ไม่รู้จังหวะบัวขาวแม่ก้มไปหาหมัดครับ คิดทันหมดครับอุ้ยจังหวะต่อยครับมาได้ลุ้นครับตีเข่าซ้ายสยบไปหนึ่งทีครับบัวขาว
Молодчина! Не ожидал Буакав, конечно, вот такого сюрприза.
นี่ครับอูจะเกี่ยล่างโอ้โหกะจะรวบล้มทั้งยืนครับบัวขาว วันยกที่3ครับโอ้โหดูภาพช้าครับโดนอะไรไปบ้างครับยกที่3นี่ครับโอ้ยแข้งนี้ครับท่านผู้ชมมา
Тоже у нас одержал победу.
ไปยัง โอ้ย
Будут решать судьи.
จืกโดนแต่ละดอก นี่หนักๆนะเน้นๆฮะ
Well, ladies and gentlemen, after the full three rounds, we now go to the judges' scorecards.
มาดูผลการตัดสินฮะไม่น่าจะพลาดครับ
And the judges have reached a decision in favor of your winner.
มา
In the red corner, Buakaw
นี่ครับบัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะดีซาร์ไปนะครับโอ้โห
Бока Промук одерживает победу и очень раздосадован
ชกกัน 3ยกครับมา สุดยอดฮะ
Джабар Аскеров. Надеялся поквитаться, но толком не вышло.
ถ้าคุณรู้สึกหัวใจ เต้นแรงไปกับไฟต์นี้ฮะ ถ้าคุณรักศิลปะการต่อสู้เหมือนเราทุกคนที่อยู่เบื้องหลังครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ
Хотя достойно сражался.
กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะ
Но Бакав, как всегда,